สิ่งสกปรกและสารคลอรีนจากสระน้ำ ล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify แชมพู แชมพูสูตรประจุบวก
ช่วยคุณช่วยชาติ ช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดี เร่งดี ไม่มีสะดุด
เค เอฟ ซี เซเว่น Shoot ซีซั่นห้า
กลับมาอยู่กับคนเป็นข่าวในช่วงที่สองครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับอิสรากะชัยวงศ์นะครับแชมป์สนุกเกอร์ประเภทหกแดงและสิบห้าแดงของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่ครับอีกครับเมื่อสักครู่เราคุยกันช่วงที่ไปอยู่อังกฤษ มันมีช่วงฟอร์มตกช่วงที่รู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยดีทำอะไรไม่ได้ดั่งใจตอนนี้จังหวะที่เราตกเนี่ยมีน้องๆขึ้นมาหลายคนเลย มันทำให้เราท้อหนักกว่าเดิมไหม
คือ ผมเองไม่ค่อยคิดอะไรแบบนี้นะผมกลับดีใจที่มีน้องๆขึ้นมานะครับเหมือนแบบ คือจะได้เป็นตัวตายตัวแทนให้ทีมชาติเหมือนสร้างกระแสให้วงการมันดีขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนสืบต่อกันไปเรื่อยๆครับ
ครับ อืมไม่ได้คิดว่าแบบโอ้โหตายแล้วเราตกไปนี่เด็กขึ้นมาเยอะแล้วเราจะกลับมาติดได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ย
คือช่วงที่น้องๆขึ้นมา <laughs> ช่วงนั้นผมก็ คือยอมรับแล้วครับว่าตัวเองเริ่มหมดไฟแล้วครับ
อืม
ทั้งๆที่เราก็อายุไม่ได้เยอะแต่คือ คือเราผ่านเกมมาหมดแล้วนะครับเราก็เริ่ม
ครับ
เริ่มแบบไม่ค่อยมีอะไรท้าทายแล้วครับ
อือฮึ
แล้วก็รู้สึก
อืม ก็ต้องก็ยังโอเคอยู่เออแล้วมันมีแรงจูงใจเลยที่ทำให้กลับมาฮึด
ก็ยังโอเคอยู่ครับ
อีกทีวะอะไรเงี้ย
ก็อย่างที่บอกในช่วงแรกว่าน่าจะเป็นเกมแข่งขัน คือปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ย ผมซ้อมน้อยมาก ผมมาแข่ง ranking ranking นี่คือ ranking สะสมคะแนนสิบห้าแดงใช่ไหมครับแต่ปีที่แล้วผมได้สองแชมป์
ครับ อืม
นั่นก็คือเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมฮึดกลับมาปีนี้อีกครับผม
ครับ อืมคิดว่าอายุที่เพิ่มมากขึ้นนี่เป็นอุปสรรคไหมทำให้เรากลับมาเนี่ย
น่าจะเป็นความคิดความอ่านมากกว่าครับที่ที่ที่เราเริ่มคือเราไม่ได้คิดแบบเด็กแล้วนะครับว่าเออคือ
<laughs>
เหมือนแบบว่าไม่ถูกใจอะไรก็จะใช้อารมณ์หรือว่าตัดสินด้วยเวลาสั้นๆหรือว่าคงไม่ใช่แล้วครับต้องคิดไกลๆหน่อยครับ
ครับ อืม ก็สุสุขุมขึ้นว่างั้นเถอะอายุเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ความคิดความอ่านเนี่ยเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วนะครับจะมาทำอะไรแบบเด็กๆไม่ได้นะ
ครับผม ครับผม
ท่านผู้ชมก็ดูนะครับอย่างอิดจันเป็นตัวอย่างนะ ศึกชิงแชมป์ประเทศไทยที่ผ่านมาเนี่ยอพอรู้ตัวว่าจะลงแข่งมีการเตรียมตัวมากน้อยขนาดไหน
ก็ค่อนข้างหวังนะผมได้เรียกเข้ามาเก็บตัวทีมชาติผมก็ซ้อม คือก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ
ครับ
ก็คาดหวังกับรายการนี้เพื่อจะกลับไปที่ประเทศอังกฤษอีกที
อืม
อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
เพราะคนที่ได้แชมป์ประเทศไทยจะได้มีสิทธิ์ไปเล่นชิงแชมป์โลกกับชิงแชมป์เอเชียครับผม
อ่าก็ได้สิทธิ์โควต้าโดยอัตโนมัติ
ใช่ได้โควต้าครับผม
อืมทำได้อย่างที่หวังด้วย
ก็คือหวัง ครับผม
โหทั้งเก่งทั้งเฮงเลยนะอืมใครน่ากลัวที่สุดในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมา
<laughs> ครับผม ก่อนไปแข่งใช่ไหมครับก็ที่คาดว่า
ครับ
<laughs> น่ากลัวที่สุดเลยคือตัวผมเองที่น่ากลัวที่สุดกลัวเล่นได้ไม่ตามเป้าไงครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มีพี่ๆอย่างพวกพี่ขวัญสระบุรีก็ถือว่าเป็นนักสนุกที่ เล่นได้ดีที่
ครับ
ร่วมแข่งรายการนี้นะแล้วก็บวกกับอีกหลายๆคนทั้งน้องๆทั้งอะไรก็เล่นดีครับ
อืม อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือรายการ ก่อนชิงแชมป์ประเทศไทยคือรายการสะสมคะแนนที่อุบลราชธานีผมแพ้พี่ขวัญรอบชิงเลยครับก่อนที่จะมาถึงรายการนี้
อืม อื ม
ก็เราก็ต้องเราแพ้มาเราก็ต้องมีเกรงๆบ้างครับผม
พี่ขวัญนี่จะไปเพชรช้าแต่ชัวร์ใช่ไหมเดินคือ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ได้ชัวร์
พี่ขวัญนี่จะโดนแซวเก่งไม่กลัว <laughs> กลัวช้าเมื่อไหร่จะแทงสักทีคนนี้ก็นั่งรอกันอยู่นะ
ครับผม
อ่าฮะตัวเองน่ากลัวสุดแล้วล่ะตอนนี้ได้แชมป์ประเทศไทยสามสมัย
ครั้งอ่าครั้งที่สามครับ
คนเยอะสุดคือณรงค์
ใช่ครับน่าเป็นน่าพี่ลมครับ
ลมสุรินทร์ อยากทำลายสถิติไหม
ถ้ามีโอกาสก็อยากทำลายเพราะ รุ่นน้องนักสนุกรุ่นน้องจะได้จดจำเราไปเรื่อยๆในวงการนะครับเพราะเราก็ต้องทำสถิติให้ตัวเองด้วยครับ
ครับ อืม ที่จะเล่นไปจนถึงอายุเท่าไหร่
ก็ คงเล่นไปถึงอายุไม่เยอะครับก็เล่นแบบคือรู้ว่าตัวเอง เริ่ม มาตรฐานต่ำลงหรือว่าเริ่มเล่นไม่ค่อยได้ฟอร์มไม่ดีเหมือนเดิมแล้วก็คงก็ต้องพอครับ
อืม ครับ
คือไม่อยากลงตอนที่เราไม่มีสภาพแล้วนะครับ
อืม
คือเอาชื่อเสียงเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับผม
อ่า ลงตอนที่แบบ อะไรก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ครับผมครับผม
มันไม่สง่างามว่างั้น
ครับผม
<laughs> ก็ต้องมีบ้างนะครับ
ครับผม
ทราบมาว่านัดชิงเฟรมแรกเนี่ยอีกบอกว่าถ้าถ้าถ้าเฟรมนั้นไม่ได้เนี่ยโอ้โห
ใช่ครับ
แพ้เลย
เพราะว่า ผมก็กดดันน้องเขานะครับผมยอมรับ จากใจจริงแหละเพราะว่า รายการนี้เมื่อปีนี้รายการที่สามหรือรายการที่สี่ผมไม่แน่ใจรอบคัดเลือก
ครับ
ผมแพ้น้องเขาแพ้ด้วยสกอร์สี่ต่อศูนย์เลยทั้งที่วันนั้นน้องเขาแทงดีมาก
อืม อือฮึ
ผมก็ ผมไม่ประมาทเลยนะผมชิงกับน้องเขาเนี่ยผมไม่ได้คาดหวังว่าผมต้องชนะน้องเขาแน่
อ่าฮะ อืม
แต่มาเกมพลิกผันตรงเกมแรกด้วยครับ น้องเขากันไม่ดีแล้วเรามาปล้นชัย ห้าสิบเอ็ดต่อห้าสิบแต้มชนะแต้มนะครับเกมแรก แล้วก็เรียกความมั่นใจให้ตัวเราเองนะครับผม
อ่าฮะโอ้โหมันเจ็บใจนะชนะไปแบบห้าสิบต่อสามสิบเลยดีกว่ามาห้าสิบเอ็ดห้าสิบนี่แย่จริงๆอีกบอกว่าประสบการณ์ทำให้คว้าแชมป์ในครั้งนี้ได้มันหมายความหมายความเรายังแทงไม่ดีไหม
ครับ <laughs> ครับผม ใช่ใช่ครับผมยอมรับว่าผม ฟอร์มคือทั้งลูกแม่นลูกอะไรไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับแต่สิ่งที่ได้มาคือวิธีการเล่นแล้วก็ความรัดกุม
ครับ อือฮึ
เราเราดีกว่าเดิมเยอะมากครับ
อือฮึ
แต่เมื่อก่อนผมยอมรับผมก็คือ คือพี่ๆน้องๆในวงการเขายอมรับเลยคือเราจัดเป็นนักสนุกที่มีความแม่นยำสูงแต่ณตอนนี้ผมความแม่นยำผมลดลงไปเยอะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่ได้มาก็อย่างที่บอกคือคือวิธีการเล่น
อืม อ่าฮะ
แล้วก็รูปเกมการเล่นครับ
ความแม่นยำที่หดหายไปเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะว่า อายุเราด้วยแล้วก็ มันก็น่าจะเป็นการซ้อมการฟิตซ้อมเพราะเราจะไปเน้นทางรูปเกมแล้วครับเราจะไม่ได้ซ้อมแบบลูกแม่นอะไรเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับผม
อืมก็คือไม่ไม่ได้บู๊แล้ว
เมื่อ ครับผมไม่กล้าบู๊แล้วครับเพราะว่าเราแพ้บ่อยๆเราก็จะกลัวเราจะมาคิดเองว่าเราแพ้เพราะอะไร
อืม
แต่ ถ้าเราลูกเกมไม่ดีเราจะแพ้ง่ายครับสนุกเกอร์เราแม่นอย่างเดียวไม่พอแน่นอนครับ
ครับ อืมอ๋อมี
อันนี้คือความคิดผมนะครับผมเชื่อว่าเราแม่นอย่างเดียวไม่พอครับ
อ่าฮะ ครับอืมก็คือต้องต้องบอกว่า ใช้ทั้งประสบการณ์ชั้นเชิง
ครับ ต้องความครบเครื่องครับผมยกตัวอย่างอย่างอาต่ายพิจิตรเนี่ยทุกวันนี้ก็อายุสี่สิบจะห้าสิบอยู่แล้วมั้งครับ
อืม ครับ
เขายังสามารถเล่นเบียดกับนักสนุกรุ่นใหม่ได้หลายๆคน
อืม
ล่าสุดก็อาต่ายไปก็ยังเข้ารอบไม่สิบหกคนก็แปดคนเพราะอาต่ายก็เป็นสนุกที่
อืม
เขามีความรู้มีความรัดกุมมีรูปเกมที่ดีครับเขาก็ยังยืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างพี่ลมสุรินทร์
ครับ อืม
อีกคนหนึ่งที่ผมยกย่องมาก
ครับ
เพราะ ผมกล้าพูดว่าเด็กรุ่นใหม่ใครก็จะยังชนะพี่เขายากครับเพราะพี่เขามี
อือฮึ
มีรูปเกมและมี ความสามารถเยอะครับผมยอมรับตรงข้อนี้เลย
อืม คนนี้ระดับครูแล้วนะ
ครับผมระดับครู
อย่างพี่ต่ายพิจิตรนะครับเปิดโรงเรียนสอนสนุกเกอร์ด้วยนะ
ใช่ครับ
เอ่ออิดอยากจะเปิดโรงเรียนสอนสนุกเกอร์อย่างนี้บ้างไหม
คืออันดับแรกผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้โตมากับ คือไม่ได้โตมาตามตำราครับ
อืม
ผมโตมาจากพรสวรรค์ล้วนๆบางสิ่งบางอย่างที่
ครับ
ที่อาต่ายเขาสอนเนี่ยคือผมไม่เข้าใจนะผมพูดเลยบางทีเหลี่ยมเขาบอกเนี่ยคือ คือสิ่งที่อาต่ายสื่อออกมาคือตามตำราที่เขาสอนลูกศิษย์ บางทีผมไม่เข้าใจ
อืม
คือผมเข้าใจในตัวผมเองคือ บอกมาเลยว่า ว่าให้ทำแบบนี้นะ
อ่าฮะ
ให้ให้เดินลูกขาไปตรงนี้แต่คือ บอกกับลูกศิษย์กับบอกผมเนี่ย บอกคนละอย่าง
ต้องใช้คนละภาษาอ่า
คนละภาษาครับผม เพราะผมไม่เป็นนะครับไม่เป็นผมใช้พรสวรรค์ล้วนๆนะครับล้วนๆเลยครับผมล้วนๆเลยตั้งแต่โตมาอาจารย์คนแรกของผมนี่ก็คืออาต่ายนี่เลยครับตอนผมตอนผมติดทีมชาติแล้วนะครับ
อ่าฮะ คือเราหัดด้วยตัวเองอืม ครับ อ๋อ
แต่ก่อนหน้านั้นผมไม่มีไม่มีใครมานั่งบอกนั่งสอนผมเลย
อืมคือเรื่อง basic เนี่ยเราไม่รู้ว่าเรา
ไม่มีแล้วคือผมชอบของใครผมก็เอาของคนนั้นมาครับ
อืม
เหมือนขโมยขโมยซีนเขามา
ก็เรียกครูพักรักจำเออแต่ครูพักรักจำแล้วก็ได้ประโยชน์นะครับก็คือเหมือนกับนักกีฬาเรายังไม่มี
ครับผมครับผม ครับ
basic อะแต่เราเล่นได้
ไม่มีครับไม่มีครับผม
อืม
คือ คือเดินมาคนละทางแต่ตอนจบเหมือนกันนะครับเหมือนกันครับผม
เหมือนกัน อื มครับแล้วตอนนี้จะมาปรับ basic ก็คงไม่ทันละ
ไม่ทันครับอาจารย์ผมไม่ทันแล้วครับเอาเอาแบบนี้เลยดีกว่าครับ
ครับ อืมนะครับแล้วก็สุขภาพมีผลต่อการเล่นไหม
สุขภาพก็ค่อนข้างมีผลนะครับแต่สุขภาพแต่ผมว่าพักผ่อนเยอะๆสนุกเกอร์น่าจะโอเคนะครับเรื่องการออกกำลังกายก็ มีส่วนแต่ผมว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
ครับอืมอ่าสนุกเกอร์เนี่ยเป็นกีฬาที่ต้องใช้สายตาตอนนี้สายตามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับ สายตาผมไม่มีปัญหาครับครับผม
ไม่มีนะแต่ว่าพี่ต๋องพี่ต๋องบอกว่าตอนนี้ยาวและเอียง
ครับ
โอ้โหเป็นปัญหาเป็นปัญหาใหญ่เลยนะ
ครับผม
สายตายาวแล้วก็เอียงด้วยเนี่ยมันกะอะไรลำบากจะต้องเผื่อไว้ตลอดนะครับคิดว่าอิดเนี่ยมีแนวทางสไตล์การแทงที่คล้ายกับใครมากที่สุดเอาของไทย
ของไทย ก็น่าจะเป็นพวกพวกเอฟอะครับพวกเอฟเพราะเอฟก็เป็นมวยพวก
อือฮึ
fighter เหมือนกันมวยมวยบุกมวยบุกครับมวยบุก
อืมคือเปิดมาก็ใส่เลย
ครับผม คือเวลาที่ออกคิวได้คือเป็นเป็นนักกีฬาพวกที่เดินเดินเดินเกมน่ากลัวครับ
ครับ อือฮึอ่าฮะแล้วตอนเราเราเล่นตอนเด็กๆเนี่ยอยู่ที่จันทร์เนี่ย ไปเล่นเงี้ยมีไปเดินสายแข่งกับเขาบ้างไหมมีเหมือนกัน
มีมีครับมีครับ
อืม
มีก็ ก็มีครับมีเดินสายไปแข่งเป็นเอ่อเหมือนยังไงครับผมจะบอกว่ายังไงดีก็เหมือนมี อะไรแบบเดิมพันปลายนวมเล็กๆน้อยๆเป็นน้ำใจแบบ
อ่า อ่านิดๆหน่อย
เป็นค่าใช้จ่ายนักกีฬาอะไรประมาณนี้มีอ่าประมาณนั้นครับมีครับมีมีตอนเด็กมีครับมีครับ
ค่าน้ำอ่า <laughs> ก็มีเหมือนกันใช่ไหมอ่าฮะก็เคยได้ยินชื่ออยู่บ่อยๆครับเพราะว่าผมเคยไปสอนพิเศษอยู่ที่จันทบุรีแล้วก็มีลูกศิษย์ก็ชอบเล่นสนุกก็จะพูดถึงอิดจันอิดจันเราก็ใครวะอิดจันเออเพิ่งมาเห็นตัวจริงวันนี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นไอดอลคนหนึ่งของเด็กในจังหวัดด้วย
ครับ ครับ <laughs> ครับ ครับเพราะ
อยากกลับไปสร้างอะไรในวงการกีฬาที่จันทบุรีบ้างไหม
ก็อยาก อยากสอนน้องๆนะครับเพราะเราก็โตมาคือจังหวัดจันทร์เนี่ยก่อนอื่นผมต้องบอกเลยว่า มีบุญคุณกับผมมากทั้ง
ครับ
ท่านนายกอบจทั้งสมาคมกีฬาของจังหวัดทั้งประธานชมรม แล้วก็อีกหลายๆฝ่ายที่อยู่วงการกีฬาของจันทร์คือสนับสนุนผมตั้งแต่ผมเด็กเลยครับไม่ว่าผมจะทำทำผลงานอะไรไปทุกคนต้อง
ครับ
คือ มีน้ำใจเรื่องนู้นเรื่องนี้คือดูแลผมอย่างดีอะครับดีมากครับจันทบุรี
ครับ อืมอ่าฮะ
คืออะไรที่ผมตอบแทนได้ผมก็อยากตอบแทนจังหวัดบ้างครับ
ครับก็เป็นความรู้สึกในข้างในนะครับของอิสรากะชัยวงศ์นะครับหรือว่าอิดจันทร์แชมป์สนุกเกอร์ทั้งสองประเภทนะครับประเภทหกแดงแล้วก็สิบห้าแดงประจำปีนี้นะครับก็อยากกลับไปช่วยเหลืออะไรบ้านเกิดด้วยนะครับวันนี้คนเป็นข่าวหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับแต่ว่าอิดจันทร์ยังอยู่กับเราพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ